เจ๊ทำไรอ่ะ ท่าแปลกๆนะเนี่ย
สูบบอลสูบลมนี่
อ๋อสูบลม
จะมาเตะบอลต้องสูบลมหน่อยส่วนอันนี้ลังนี้ไม่ต้องไปสนใจนะข้างในมันเป็นนมขาดไม่ได้ต้องพกติดตัวไว้ที่ไหนก็ไม่อุ่นใจเหมือนรถเราวันนี้มานำพากลับมาเตะบอลที่โรงเรียนเก่าที่อัสสัมชัญธนบุรีนะจ๊ะเพราะว่าเพื่อนชวนมา
ไม่เจ๊ก็อายุยี่สิบหกเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็เพิ่งจบไปได้ไม่กี่ปีหรอกกลับเข้ามาเนี่ยคือกูงงเลยว่านี่คือโรงเรียนกูเหรอทำไมไม่เหมือนที่เคยอยู่เลยวะเพิ่งรู้ไม่ใช่เพิ่งรู้หรอกรู้มาสักพักแล้วแหละว่าหลานน่ะลูกน้องนิกเอ็นอาร์น้องกีตาร์น้องฮันนี่เนี่ยแต่ก่อนเรียกหลานไงแต่พอรู้ว่าเป็นเด็กอัสสัมชัญธนบุรีเหมือนกันไม่ใช่หลานแล้วเป็นรุ่นน้องเออรุ่นน้องเจ๊นะน้องกีตาร์น้องฮันนี่ลูกนะเราเป็นรุ่นพี่เธอเป็นรุ่นน้องก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะสำหรับอัสสัมนะเด็กอสทบอกรุ่นก็รุ่นถ้าบอกไปรู้อายุเลยอะรุ่นสามสี่หนึ่งเจ็ด เออก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าจะเป็นบอลสไตล์ วี ไอ พี นะเพราะว่าถ้าเตะกับเด็กๆก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะเรายี่สิบหกเกิดเด็กมาสิบเจ็ด สิบแปดเราสู้เขาไม่ได้ไง
อืมไป
ต <laughs> อนนี้เราอยู่ที่สนามบอลของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีซึ่งแต่ก่อนนะตอนเจ๊เรียนอยู่นะไม่ได้เป็นหญ้าเนียบๆอย่างนี้ไม่ได้เป็นลู่วิ่งแบบระดับแบบแข่งกีฬาระดับประเทศได้เลยนะเออแล้วนี่สนามหญ้าหญ้าดีเนียนกิ๊บประตูประตูเสาเสาตะผงตะข่ายดีมากแต่ก่อนสมัยเจ๊เข้ามาเรียนเนี่ยเนี่ยเรียนอยู่ตึกนี้ เขาเรียกตึกอัสสัมชัญตึกสี่ ตั้งแต่ประถมนะแล้วตรงนี้ยังไม่มีเขาก็เอาขยะมาถมเพื่อที่ว่าจะทำให้มันเป็นสนามขึ้นมาปลูกเรื่องปลูกหญ้าอะไรเงี้ยโอ้โหนั่งเรียนอยู่นะกลิ่นมาดามหอมชื่นใจมากเรียนไปนะเที่ยงๆนะไม่มีหลับมึงหลับไม่ได้โพรงจมูกเสีย <laughs> แต่นั่นคือเมื่อ เมื่อหลายปีก่อนเออนะแต่ตอนนี้เจริญมากแล้วสวยงามมากเพราะฉะนั้นผู้ปกครองใครที่มีบุตรหลานก็ส่งมาเรียนได้อัสสัมชัญธนบุรีก็จะออกมาเป็นแบบเจ๊อย่างนี้แหละ
อืมผ่านไปสี่ห้าปีนี่เขาเจริญขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
นะ เจริญขึ้นเยอะเลยเออดูสิ
แค่สี่ห้าปีเองเนาะ
เราอายุยี่สิบหกใช่ไหมเราไปเรียนมหาลัยสิบแปดก็เนี่ยประมาณแปดปีแค่นี้เจ็ดแปดปีแค่นี้โอ้ดีถือว่าพัฒนาก้าวกระโดดต้องบอกแบบนั้นเออเนี่ยมีอันนี้ไม่รู้ตอนอยู่ยังไม่มีเลยนะตึกเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเขายังไม่ได้เปิดไฟพอดีมันมาเตะบอลเดี๋ยวเขาจะเปิดไฟก็เดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศรวมๆแล้วกันนะ
แปดปีเจริญขึ้นเยอะเลย
เปลี่ยนชุด
อุ้ย เซนเซอร์ไหมเนี่ย
เซนเซอร์นะพี่เกมนะอย่าแกล้งกูนะ เราต้องใส่เสื้อทีมรักตอนนั้นเราถึงจะเล่นดี
อ่า
วันนี้เป็นมาเซียล เฮ้ พร้อมลุยอ่ะตอนนี้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วแล้วก็เหนื่อยแล้วด้วยงั้นเดี๋ยว bye bye เลยกลับเลยแล้วกันนะ อ่ะนี่ตอนนี้อยู่กับอดีตกองหลังที่เป็นตัวโรงเรียนด้วยแล้วก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์แล้วก็เป็นเพื่อนรักเจ๊ดำด้วยเชิญเชิญพี่กิตนะฮะพี่กิต
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กิตสวัสดีแฟนๆเจ๊ดำหน่อยอ่านี่พี่กิตนี่ก็เป็นเพื่อนซีเจ๊ดำตั้งแต่หกขวบจนตอนนี้เรายี่สิบหกแล้วเนาะ
สวัสดีครับ ใช่เหรอวะ
มึงอยู่ช่องกูมึงต้องยี่สิบหก
อ๋อยี่สิบหกครับยี่สิบหกยี่สิบหก
เออพี่กิตวันนี้มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับอัสสัมชัญธนบุรีบ้าง
ก็
ดีๆเอาดีๆนะเรื่องดีๆ
เอาเรื่องเยอะครับ มีเพื่อนดีๆครับเนี่ยมีเพื่อนดีๆอย่างนี้
เฮ้ย
แต่เข้าโรงเรียนมาจำไม่ได้ครับ โรงเรียนไฮโซมากเลยตอนนี้
จังหวะมีเพื่อนดีๆอะไรอย่างงี้ปลอมใช่ไหม
<laughs>
ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองส่งลูกมาเรียนได้
ถ้าอยากได้เพื่อนดีๆอย่างนี้ก็ต้องมาเรียนที่นี่นะครับ
ถูกต้องนะคะทีนี้ว่าโรงเรียนไม่มีนักเรียนเข้าแล้วทีนี้อ่ะเดี๋ยวดูวันนี้ดูฝีเท้าพี่กิตหลังจากที่ห่างหายกันไปนานไม่ได้เตะบอลนานมาก
ใช่ครับผมไม่ได้เตะเลยตั้งแต่โควิด
เออ ตั้งแต่โควิดนะรองเท้าคู่นี้ซื้อมานานยัง
ก็ซื้อตอนก่อนมีโควิดแล้วครับ
อ่า
แล้วเนี่ยก็เพิ่งได้ใส่ครั้งแรก
แล้วเดี๋ยวก็ดูนะพอสามปีผ่านไปนะวิ่งแป๊บเดียวพื้นแม่งแหกแล้วกาวพังกาวเสื่อมอ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูฟอร์มพี่กิตนี่เล่น
พัง โอเคครับ ขอบคุณครับ
เล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะเดี๋ยวรอดู อีกหนึ่งคนที่เป็นเพื่อนซีดำเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังทำท่าอะไรไม่รู้น่ะ คุณตั๊กคุณตั๊กเข้ากล้องนิดนึงอันนี้พี่ตั๊กพี่ตั๊กทักทายแฟนๆเจ๊ดำหน่อย
สวัสดีครับ แฟนคลับเจ๊ดำ
ลูก <laughs> ลูกชายคุณตั๊กพี่ตั๊กเนี่ยเป็นแฟนคลับช่องเจ๊ดำด้วย น้องคีนน้องคุณ
น้องคีนน้องคุณ
ใครที่ดูเล่าเท่าที่จำได้นะน้องคีนน้องคุณชอบถามมาพี่ตั๊กนี่ก็เป็นตอนนี้คุณทำอะไรอยู่บ้างทำงานที่ไหนทำงานที่ไหน
ทำงานทำงานที่ที่บ้านครับ
ที่บ้านนะ เค เอ ครีมนะ
ใช่ครับ ของภรรยาครับ
อ๋อคุณ อ๋อคุณคุณเป็นลูกเหรอลูกจ้าง
จ้างครับ
ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ เค เอ ครีมนะทุกอย่างเลยนี่มีมีทุกทุกชนิดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ พวกครีมกันแดด lip care อะไรพวกนี้ครับ
อ่า เร็วๆนี้เห็นบอกจะเอาผลิตภัณฑ์ท่านชายกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เร็วๆนี้ครับ
ชื่อว่าอะไร
Explore ครับ
Explore เดี๋ยวรอติดตาม
เดี๋ยวอาจจะฝากช่องเจ๊ดำไว้หน่อยนะครับ
ยินดีมากเดี๋ยวเอามาโปรโมทแล้วเดี๋ยวมาแจกด้วย Explore ฝากติดตามด้วยตอนนี้ก็อุดหนุน เค เอ ไปก่อนแล้วก็มีร้านอาหารด้วยร้านอาหารอยู่ที่ไหนมั่ง
ชื่อโคโนะเทปันยากิอยู่เทอร์มินอล
อ่า
twenty one
เทอร์มินอลนะเทอร์มินอลเทอร์มินอลตรงตรงอโศก
เทอร์มินอล ใช่ตัวโศกครับ
อ่าแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีไมชิครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่อารี
ไอฮอปอ่ะ
ฮอปฮอปนี่กับบางนาครับ
เอ อเนี่ยก็ทำทำหลายอย่างทำหลายอย่างเพราะว่าลูกเขาสองคนแล้วก็เมียอีกสาม
ครับ ครับครับเดี๋ยว
เอาครับ <laughs> เกม
ดีๆทั้งนั้นเลย
เออดาวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนเจ๊ดำตั้งแต่มหนึ่ง
มหนึ่งครับ
แล้วก็เป็นกองหลังที่สมัยเตะบอลห้องด้วยกันอีนี่กองหน้าอยู่อีกห้องหนึ่งมันอยู่กองหลังอีกห้องหนึ่งมันไล่เตะเจ๊ดำอย่างเดียวเลยไม่สนใจบอลเลย
ไม่ไม่เล่นเล่นเล่นบอลครับ เล่นบอลครับ
รีบรีบบอกเรื่องบอลเลยนะ
คือคือดำเลี้ยงบอลมาหาผมเอง
แล้วก็ไปเป็นเพื่อนกันที่ เอ แบคด้วยยาวมาจนถึงทุกวันนี้รู้รู้จักกันมาโอ้โหยี่สิบเว้ยไปถึงยี่สิบสิเพราะปีนี้ฉันเพิ่งยี่สิบหกรู้จักมาเจ็ดแปดปีแล้ว
เรียนที่แบกแล้วเจอกัน ก็เตะบอลทีมเดียวกันมาตลอด
เออใช่ใช่ใช่วันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่ไม่ได้เตะเลยนี่รองเท้านี่รุ่นไหนเนี่ยรุ่นเจอหลาดยังเล่นอยู่เลยนะ
นี่ เอ๊ะดู ดูดูดูดิ อยู่มาอยู่มาแตกหมดแล้วเนี่ย
ว่านะไม่เกินไม่เกินสิบนาทีอ่ะพื้นแม่งต้องลุยแน่นอนเดี๋ยวดูมีรุ่นพี่รุ่นน้องเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวดูฟอร์มมาหน่อยว่าเป็นไงน่าฝากกิจการของพี่ตาไว้ด้วยนะจ๊ะ
ทุเรศจริง ครับขอบคุณครับฝากช่องเจ๊ดำนะครับ
นี่ไปวงไปวอร์มกับเขาหน่อยเหรอ
เนี่ยกำลังจะลงไปวอร์มกับเขาแล้วแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วไม่ใช่แค่หอบตอนนี้เริ่มพลุงพลังแล้วอ่ะเดี๋ยวดูวันนี้จะเป็นเดอะเฉยอองโตนี่มาร์เซียล อ่ะโอเคลาไปแล้ววันนี้ เฮ้ย เปิดเหมือนเควินเดอะบอย แต่จะตายแล้วตอนนี้เฮ้ยพี่ สวยมาก นี่ดูพี่ตากับพี่กิตไง
โบลูกนั้นโทษทีไม่คิดว่าเขาจะยิง
อาชีพทีมโรงเรียนทีมมหาลัย
จะเปิดไอ้ที่เปิด
นี่แหละ ไม่ได้ต่างนี่ฟิต สบายมาก
เอ๊ะ
ยาก ยากเอวลูกนี้ ง่ายมาก เรียบร้อยวันนี้ก็ยิงได้แล้ว
ยังไม่เรียบร้อยยังไม่จบ
ไม่จริงเขามีอีกเล่นไงแต่กูไม่เอาแล้วกูคัดตรงนี้เลย ตรงที่กูยิงได้แล้วจบเลยตรงนี้
บอลอะไรเล่นสี่ครึ่งบ้าบอที่สุด
วันนี้เป็นไงไม่ได้เตะสนามใหญ่มาเป็นเวลา
สองปีครึ่ง
วันนี้อาการยังดีอยู่เลยนี่
อาการดี
ปากมึงกินมะละกอมะละกอเค็มมาปากติด
ติด ไม่ไหว มะม่วงมะม่วงมะม่วงเค็มมะม่วงเค็ม
อ๋อ มึงตาเป็นไงวันนี้
โอ้ไม่เตะหนามใหญ่มาสี่ห้าปี
เออ แล้วรองเท้าพังใส่รองเท้ากูด้วยประเด็น
ฟังครับเออดูคนรองเท้าที่อะไรเชือกชมพู
รองเท้าขาวเชือกชมพูคนดีที่ไหนก็ใส่กัน
เอออ่ะฝากด้วยนะ เค เอ ครีมของพี่ตาก
อ๋อขอบคุณมากครับ
แล้วพี่กิตทำอะไรตอนนี้รับเหมาก่อสร้าง
ฝากฝากเพจเจ๊ดำ Official ด้วยนะครับ
เอาลิ้นออกมาด้วย
ลิ้นลิ้นลิ้นเชี่ยเที่ยว
Official เรื่องลิ้นต้องแน่นอน
ไว้ใจเจ๊ดำ
เออ
เออ
เฮ้ยคัดเลยตัวนี้คัดเลย ตามนี้กันพอแล้วไม่ไหวแล้วแค่นี้กดไลค์กดแชร์ติดตามมาแล้วกันนี่ใครอยากส่งลูกมาเรียนก็มาเรียนได้อัสสัมชัญธนบุรีโรงเรียนนี้
ติดต่อเจ๊ดำได้เลย
ดีมาก เออติดต่ออะไม่ใช่นายหน้าเออตามนี้แหละ ไปเว้ย